สวัสดีค่ะมดค่ะจากช่อง MarangMod Channel วันนี้นะคะมดจะชวนทุกคนมาทำความสะอาดกระจกตู้ปลานะคะ นี่เลยตะไคร่ขึ้นมาแบบนี้เลยเกาะกระจกเต็มไปหมดเลยนะคะมดก็เลยเลี้ยงไว้นะคะ ยังไม่ทำความสะอาดเพราะว่าตั้งใจจะมาทำคลิปทำความสะอาดให้ทุกคนดูค่ะ โดยวันนี้นะคะ อุปกรณ์ในการทำความสะอาดกระจกของเรามดเอามา2ชิ้นด้วยกันค่ะ เรามาดูว่ามีอะไรแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมีวิธีใช้ยังไงและอันไหนนะคะ ที่สามารถทำความสะอาดได้สะอาดกว่ากันค่ะ อันแรกเลยจะเป็นใยแก้วแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ ใยแก้วตัวนี้ก็คือเป็นวัสดุกรองของเรานั่นเองนะคะมีอเนกประสงค์มากๆใช้ขัดกระจกได้ด้วยค่ะ ต่อมาคือแม่เหล็กทำความสะอาดกระจกนะคะตืดตืดแบบนี้เลยอุ๊ย
Oh no!
อันนึงก็ไว้ด้านในนะคะ อีกอันก็ไว้ด้านนอกนะคะ ก็ถูๆนะคะ และอีกตัวก็คือนี่เลยที่ขัดกระจกแบบสำเร็จรูปนะคะ ก็จะเป็นใบมีดแบบนี้ค่ะทุกคน เราไปดูทีละตัวเลยนะคะ เริ่มจากใยแก้วนะคะ แล้วก็ลงไปขัดเลยเป็นหนึ่งสกอตไบรท์นะคะทุกคน มาดูประสิทธิภาพของใยแก้วของเรานะคะ ขัดไปแบบนี้เลย นี่เฮ้ยสะอาดง่ายๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่จะเห็นได้ว่าใยแก้วนะคะ ก็สามารถทำความสะอาดตู้ปลาของเราได้สะอาดดีเลยค่ะ แต่ว่าสำหรับมดนะคะ มันมีข้อเสียนิดนึง คือเราต้องใช้มือเราจุ่มลงไปในตู้อะค่ะ ก็ทำให้มือเราสกปรกค่ะทุกคน อันที่2ก็คือเป็นแม่เหล็กขัดกระจกนะคะ นี่ทุกคนแบ่งเป็น2อันแบบนี้ อันนึงนะคะเอาเข้าไปไว้ด้านในนะคะ และอีกด้านหนึ่งก็ไว้ด้านนอกนี่เลย วิธีการเราก็ขัดขัดถูถูไปแบบนี้เลยค่ะทุกคน ก็ขัดขัดถูถูแบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับมดคิดว่ามันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็คือต้องถูถูวนหลายรอบเลยค่ะ แล้วก็เมื่อยมือนะคะ เพราะว่ามันจะแข็งๆค่ะทุกคน แต่ก็ถือว่าสะอาดอยู่นะ แต่ว่าข้อดีนะคะ คือเราไม่ต้องเอามือจุ่มลงไปเหมือนใยแก้วค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะก็คือที่ขัดกระจกแบบใบมีดนะคะ แบบนี้ค่ะทุกคน เรามาดูกันนะคะว่าจะเทียบกับ2ตัวเมื่อกี้ได้หรือเปล่าค่ะ โอ้โห ตัวนี้มดว่าทำความสะอาดได้ดีมากเลยค่ะ ทุกคนดูง่ายมากๆ ก็คือแบบขูดขูดขูดไปที่กระจกนะคะ แล้วก็ตะไคร่ก็หลุดออกมาเลยนะคะ แล้วมันง่ายทุกคน เพราะมันมีด้ามจับที่ยาวนะคะ ไม่ทำให้เราเปื้อนมือค่ะ มันจะมีข้อเสียนิดนึงค่ะทุกคนก็คือในมุมแคบๆมันจะเข้าไปขัดไม่ได้นะคะ หลังจากที่มดใช้อุปกรณ์ทั้ง 3 ชิ้นในการขัดกระจกนะคะมดต้องยกให้ตัวนี้เลยเป็นใบมีดนะคะ ให้เขาเป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะว่าเขาทำความสะอาดได้เร็วแล้วก็สะอาดนะคะ ทุกคนแล้วมันสะดวกที่มันมีด้ามจับนะคะ ไม่ต้องใช้มือจุ่มลงไปค่ะ แต่อีก
Okay.
2 ตัวก็ถือว่าดีเลยนะคะ ก็คือสามารถทำความสะอาดตู้ได้สะอาดหมดจดเหมือนกันเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะถนัดแบบไหนนะคะ วันนี้มันก็มาแค่สั้นๆนะคะหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังหาเลือกซื้อที่ขัดกระจกนะ ก็คงเป็นประโยชน์ในการเลือกนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะสำหรับวันนี้มดต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ถ้าใครอยากอุดหนุนช่องของเราก็สามารถไปซื้อสินค้าได้ที่ร้านใน Shopee ชื่อร้านตู้ไม้น้ำ 4K by แมลงมด ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้เรามีเพจใน Facebook แล้วนะคะทุกคน ชื่อเพจตู้ไม้น้ำ 4K by แมลงมด อย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็ไปพูดคุยเม้าท์มอยกันในนั้นนะคะ ถ้าใครยังไม่กด Subscribe ช่วยไปกดให้หน่อยนะคะ บ๊ายบาย